ที่เราตกลงกิจกรรมคือหนึ่งเก็บขยะหน้าตะแกรงสถานีสำนักงานหลักสองเก็บขยะ ริมถนนค่ะในเคสที่จุดไหนมีขยะเยอะเราก็จะมีการประสานงานการลงพื้นที่สามถ้ามีการในที่บ้านที่ลุ่มต่ำประชาชนเข้าออกไม่ได้ทางฝ่ายทหารจะมีรถทหารไปรับส่งคน สี่ก็คือเรื่องการขุดลอกที่เมื่อเช้าไปสำรวจมาแล้วค่ะท่าน เมื่อเช้าไปสำรวจแล้วทางทหารช่างจะดำเนินการกับ ตรงนี้
นี่คือตรงไหน
ตรงวัดตะวัน
อ๋อคือตรงนี้แหละหนักเลย
ท่านส่วนกรุงเทพมหานครจะดำเนินการขุดลอกโซนล่างค่ะท่าน
ครับนี่อันนี้ผลโยธินเหรอ
อันนี้
อันนี้เส้นอะไร
หมดจุดนั้น
ผลโยธินนะเส้นไหนผลโยธินใต้ลงไปใต้ทหาร
ทหารขึ้นเหนือกันแล้ว
ขึ้นเหนือเอาก็ลงไปใต้
เราทำโซนนี้ค่ะท่าน ส่วนเรื่องการก็เดี๋ยวอาจจะต้องประสานทางท่านจากการทหารช่างที่มาสำรวจเมื่อเช้าค่ะท่าน
ครับ
ปีนี้แล้วก็ท่อ
เพราะฉะนั้นภารกิจหลักๆก็จะมี4ภารกิจคือ 1เก็บขยะหน้าตะแกรง 2 ดูขยะบนถนน 3 ก็คือจัดสนับสนุนรถที่จะรับส่งคนที่เข้าออกไม่ได้4คือขุดลอกกันที่เมื่อเช้า
สองประเภทท่อกับคลองบอกตัวเลข ครับของเรา
เอาใช้แบ็คโฮร่วงนะฮะ
ได้ประชุมกัน ค่ะ
แล้วเอาไปไหนตัวดินมัน
ดินก็เดี๋ยวทางผอ.กคลองจะประสานว่านำไปไว้ตรงไหนค่ะเดี๋ยวผอ.ประวิตรจะประสานเพราะว่าดินอันนี้เป็นดินของกรมธนารักษ์เราไม่สามารถจะขนย้ายออกข้างนอกได้
อ๋อเหรอ
เราจะต้องทิ้งในที่ที่เขากำหนดนะคะ
เอาแล้วแจ้งเขาไปยัง
ก็ได้ประสานงานไปแล้ว
แล้วให้ไปไหนอ่ะ
ก็มีบางส่วนที่มีหน่วยราชการที่เขาต้องการอยู่ครับ
อ๋อดีครับดีครับ คือเรามีเรือใส่ลำหนึ่งใส่เรือ
พอ
เรือบาส
เอาเรือบาสไปนะ
เกี่ยว
แล้วตรงนี้ไม่มีเขื่อนจะมีปัญหาไหม
ตรงที่มีเขื่อนก็ต้องขุดตรงเฉพาะร่องกลางนะฮะ
ร่องกลาง
ที่ไม่กระทบกับบ้าน
ครับครับ
ทางนั้นขออนุญาตเชิญ
อ๋อ ได้ครับ เลยครับท่าน
เอาละครับคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่ ร่วมกับแม่ทัพภาคที่1ฮะ มาร่วมมือช่วยกันป้องกันปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพนะฮะ เพื่อเตรียมความพร้อมในภาวะฝนตกหนักในครั้งต่อไปฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเป็นทางการสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมเราอาจจะเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ชัชชาติได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ
น้ำได้ รถเล็กมีไหมฮะ ที่เข้าซอยอย่างเงี้ยมีไหม รถเล็กจะเป็น รถกระบะ รถกระบะพอได้
ได้
คนก็หนักอยู่แล้ว เราดูเชิงนโยบาย
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องใส่
แป๊บนึง
ไม่ต้องใส่
ผมว่าเราตักเลยเราดูเชิงนโยบายดีกว่า ไม่เป็นไร เพราะเรามีคนช่วยตักเยอะแล้ว
และเชิญ
เอ้าอ่ะเข้าไป
ขยะเยอะไหม เยอะเหรอ ปกติโอ้ปกติเนี่ย เอาครับครับ
ปกติคลองเคยของลาดพร้าวอะค่ะท่าน กั้นเป็นระยะระยะ
ท่านถึงไม่เปลี่ยนมานี่
ค่ะ
เข้านี่
ค่ะ
ซึ่งเปลี่ยนว่าอันหนึ่ง
ค่ะแล้วก็
คือตีขยะเข้ามานี่
ผ่านนี่มานี่แล้วเราก็จะมีรถรับของเรา
ครับโอ้โห
เพราะว่าใช้แรงคนทั้งหมด
ของผมไม่เยอะตรงนี้
ที่เราตกเยอะ
แล้วทหารก็ช่วยยังไงตรงนี้
ตรงนี้ก็คือจะมาช่วยถัง
เบียร์ตรงนี้
ค่ะ แล้วทหารนำเรือมาด้วยวันนี้
เติมแล้วเติมแล้ว
อ๋อเหรอครับอ๋อ
มีเรือทหารน้องทหารที่แม่เนี่ยค่ะ
อ๋อดีจังฮะ
แล้วเดี๋ยวน้องก็จะไล่เก็บตามจุดที่มันไม่เข้ามาในคอกอยู่
แต่ตัวผลักน้ำไม่ค่อยได้ผลใช่ไหม เพราะอะไรเพราะอยู่ผิวน้ำ ไม่เวิร์กมันวนนะ
เป็นนโยบาย
เห็นตรงไอ้ลาดกระบังก็มี
ชาวบ้านเก็บได้เลย
โอ้โห
หนูมาตั้งเขตชาวบ้าน
อันนี้ลึกกี่เมตรความนี้
คราวนี้ถ้าเกิดสร้างเขื่อนเสร็จจะลบ3.5เท่าของเดิม
ตอนนี้ลบ2 เมตรอยู่นะ คือมันไม่ค่อยล่อท่านน้ำลาดพร้าวมันยาวมันก็เลยนิ่ง
20 กิโล
แล้วมันไปไม่ถึงอุโมงค์อ่ะ แล้วตัดเข้าบางซื่อได้ไหม
แต่ถ้าทำกับตื้อตายค่ะเดี๋ยวเรามีรอบ
ไอ้ตัว คือจริงแล้วมีอุโมงค์สองแห่งนะท่าน ครับ
มีแบบคือ นี่เนี่ยอุโมงค์
คือมันเพิ่มอุโมงค์อีกแต่ตอนนี้เขาไล่ไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่อุโมงค์เราอยู่ซ้ายค่ะ
ไล่ไปตรงนี้ แล้วก็หักเข้าบางซื่อทีมันก็ช่วยตัดน้ำได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะตอนนี้เราเป็นไปดินแถวบางซื่อ
แล้วก็มีประตูระบายน้ำอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็เอาออก
มันทุบไหม
มันมีใน
ให้ทหารจ้างทุบไหม ไม่ได้เหรอ
มันเป็นในสัญญาเราค่ะสัญญาเราดีกว่า
อ้าวเหรอ มันมีประตูน้ำคนสมัยก่อนนะแล้วน้ำมันตีบลงเดี๋ยวนิดเดียวกว้างไหม
มันเป็นใช่กับประตูกว้างประมาณไม่ถึงเป็นประตู
ครับ
คือหนูอธิบายให้อีกตัวอุโมงค์ อุโมงค์อยู่เนี่ยอุโมงค์อยู่ภาคอย่าง อุโมงค์ที่เราจะไปดูเนี่ยค่ะคือตรงนี้ทางตะวันออกเข้าไปกันนะคะท่านอิทธิพลของเขาเนี่ยค่ะคืออาคารที่เราจะไปดูต่อจากนี้นะคะท่านมันจะมี
พี่เอเป็นไงครับวันนี้
ดีครับก็พามาตรวจจริงท่านรองวิษณุอยู่ครับคุยกับท่านรองก็ดีครับ
ครับวันนี้ก็ได้ความช่วยเหลือจากกองทัพครับก็มาช่วยกันผมว่าอันนี้ก็ เรื่องอันนี้เป็นที่ดักขยะก่อนที่ลงอุโมงค์
อ๋ออันนี้คือตักก่อนที่จะลงโมงอันนี้คือรวบรวมมาไว้ตรงนี้ก่อน
ระบายน้ำ ใช่ เราเอาไม้ไผ่ดักไว้ก่อนที่จริงระหว่างทางคลองนี่คลองลาดพร้าวนะแล้วก็มีที่ดักเป็นระยะระยะอยู่แล้ว
ครับ
ก็ยังเห็นขยะเยอะจริงๆครับต้องช่วยกันหน่อย
นี่ขนาดดักไปแล้วนะอาจารย์
นะครับจริงดักกลางทางดักมาเยอะฮะ
ลองขนาดจุดเดียวนะฮะ เนี่ยนะครับเป็นคลองลาดพร้าววิ่งตรงมานะฮะแล้วก็เราดักขยะก่อนที่จะไปโผล่ที่อุโมงค์นะครับตรงนั้นเราจะไปสุดของลาดพร้าวจะไปเจอคลองแสนแสบ นะครับเป็นสามแยกพอดีถ้าเราไม่ดักขยะไว้ในขยะตรงนี้มันก็จะไปอุดตันอุโมงค์ทำให้ระบายน้ำไม่ได้ นี่ขนาดดักต้นทางกลางทางนะครับปลายทางก็ยังมีขยะอีกเยอะเลย ก็ต้องช่วยกันใช่ไหมอาจารย์วิษณุ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราก็ดักด้วยแหละแต่ว่าก็ต้องช่วยพี่น้องประชาชนครับช่วยกันนะฮะเรื่องขยะเรื่องอะไรในแม่น้ำลำคลองครับช่วยกัน
ขยะ
อันนี้คือจุดใหญ่ก่อนเข้าอุโมงค์หลังจากนี้ไปก็จะเป็นอุโมงค์แล้วค่ะ
นี่มาอะไรกี่ตันตรงนี้
วันหนึ่งประมาณ5 ตัน
5 ตันรถคันหนึ่งเลย
วันนะฮะ
ทุกวัน5 ตันเฉลี่ย
ที่อ่อนนุชกับท่าน
อ่ะไปดูนู้นไหม
ไปดูอาคาร
ขับรถไปใช่ไหม เราต้องเลาะไปนี้หรือออก อ๋อเลาะไปนี้ได้เลาะไปพระรามเก้าได้
นี่เข้าไปโรงพยาบาล เดี๋ยวพอเอาวิ่งนำทางให้
โอเคครับ เจอครับท่าน
ไปดิ
เอาละครับแต่เดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายตัวไปยังบริเวณหนึ่งนะที่ใกล้บริเวณปาก ทางคลองแสนแสบซึ่งจะใช้รถยนต์ในการขับเคลื่อนกันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเขามีสัมภาษณ์กันแล้วสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม
ฮะ
ไม่ได้ไปฮะ พี่กิตไปอยู่ไปเมื่อวาน ใช่คนเดียวเลยครับ เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับไปสู่วงล้อมอีกสักรอบหนึ่ง
ข้างล่างจะเจอคลองแสนแสบมันตรงนี้จะรับน้ำในหลายพื้นที่เลย แล้วก็
8 เขตก็ได้
สุดท้ายมาลงที่คลองแสนแสบเพราะตรงนี้เราจะมีอุโมงค์ มีอาคารรับน้ำ ที่ แล้วจะเอาน้ำเนี่ยลงไปที่อุโมงค์ที่ระดับ-30ใต้ดินแล้วอุโมงค์ก็จะวิ่งปื๊ดไปที่พระโขนงเลย ถ้าเกิดน้ำไปถึงอุโมงค์ได้ก็จะออกไปน้ำเจ้าพระยาได้เร็ว แต่ปัญหาคือไอ้คลองลาดพร้าว20 กิโลเนี่ย มันไม่ได้ขุดลอกทั้งหมดบางจุดเขื่อนยังไม่เสร็จอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ความตื้นเขินอาจจะ-2 เมตรระดับพอตื้นเขินปุ๊บน้ำมันเลยไม่ค่อยไป มันก็จะเทอมันก็จะเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลกระทบหลายหลายเขตที่รอบอยู่ลาดพร้าวนี่แหละที่เราเห็นท่วมลาดพร้าว64ท่วมแถวไอ้ ซอยลาดพร้าวทั้งหมดที่ได้ลงมาแถวเสือใหญ่อุทิศอะไรเงี้ยก็มีผลจากคลองลาดพร้าวที่ประเทอถ้าเกิดสามารถขุดลอก ให้ดีนะแล้วให้น้ำระบายลงมาได้เร็วก็จะทำให้ออกได้เร็วขึ้นอันนี้ก็เป็นตัวเป็นแผนอันหนึ่งครับอันนี้ไปดูอุโมงค์รับน้ำ ตัวหอรับน้ำนะ นั่นก็คือรูปแบบนี้ แต่ว่าเนี่ยอาคารรับน้ำ พื้นที่ใช่ไหม คือที่สถานีพระโขนงจะมี2ตัวคือมีอุโมงค์นี่ประมาณ100 คิวเซกใช่ไหม100 คิวเซก แล้วก็มีตัวเป็นดูดระบายน้ำด้วยปั๊มปกติอีก155 คิวเซกสองตัวรวมกันก็คือ255 คิวเซกไอ้อุโมงค์มัน100 คิวเซกป่ะหรือ 60อ๋ออุโมงค์60ไอ้นั่น 155อ๋อก็รวมไป215
60 ใช่
คิวเซกโอเคอันนี้สถานีสูบน้ำพระโขนงจะมี2ระบบคือระบบอุโมงค์ อุโมงค์ก็คือทางด่วนน้ำเนี่ย ระบายมา60ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอีกอันหนึ่งคือเป็นเครื่องปั๊มน้ำธรรมดาอันนี้ปกติที่กรมชลมอบให้เราเมื่อ30
สถานีปกติ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
มันระบายได้155 คิวบิกเมตรต่อวินาทีแต่ไอตัวระบายน้ำตัวล่าปกติเนี่ยพื้นที่สีชมพูมันก็จะเป็นพื้นที่ใกล้ๆเป็นคลองประเวศ นะคลองประเวศแล้วก็คลองแสนแสบที่ลงมา ส่วนไออุโมงค์มันจะเป็นจุดที่รับน้ำตรงนี้แล้วมันจะกินพื้นที่กว้างไป นั้นอุโมงค์จะกิน50ตารางเมตรตารางกิโลเมตรตรงสีเหลือง ส่วนไอ้เครื่องสูบน้ำธรรมดาที่กรมชลให้มาเนี่ยจะกินพื้นที่สีชมพู70ตารางกิโลเมตรสองตัวรวมกันก็ประมาณ120ตารางกิโลเมตร แต่อันเนี้ยอยากถามว่าลาดกระบังมีปัญหาตรงไหนลาดกระบังก็คือว่าคลองประเวศมา เนี่ยแล้วก็มาลงงั้นคลองประเวศต้องอาศัยตรงนี้เป็นตัวดูดน้ำออกคลองประเวศไม่ได้ใช้อุโมงค์นะเพราะว่าคลองประเวศมันลงมาตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
นั่นเห็นว่าท่วมลาดกระบังก็มีผลตรงนี้นะพอท่วมลาดกระบังเนี่ยคือน้ำจากลาดกระบัง
ฝั่งตะวันออกน้ำตะวันออก
ต้องไหลเข้ามาในเมือง นั้นประเวศอยู่เงี้ยนี่ของประเวศใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ประเวศต้อง
แสนแสบ
แต่อยู่นี่
แสนแสบนี่ผมเอง
งั้นประเวศเนี่ยลาดกระบังก็ต้องไหลจากเนี่ยมา70 กิโลเมตรจากประตูที่ไปเมื่อวานเนี่ยประตูลาดกระบัง ไหลเข้ามาในเมืองแล้วก็มาออกที่พระโขนงนั้นสาเหตุที่ลาดกระบังมันท่วมก็ส่วนหนึ่งว่าไอ้นี่มันไกลน้ำมันลงมาที่อุโมงค์มันจะมาที่ประตูพระโขนงยากนี่ก็คือภาพรวมจริงแล้วมันมีไม่กี่เส้นหรอกก็มีคลองประเวศ คลองแสนแสบแล้วก็มีคลองลาดพร้าวแล้วก็มีคลองเปรมประชากรวิ่งเหนือใต้ หลักๆก็มีประมาณนี้มั้ง
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตดูตรงนี้จะเห็นชัด
อันนี้
คลองสายหลักทั้งแนวตั้งแนวนอน
อันนี้ก็คือคลองประเวศ นะคลองประเวศคลองแสนแสบ
ใช่ค่ะ พญาสุเรน
พระยาสุเรนอยู่ไหนนะ
นี่ค่ะพญาสุเรน
พระยาสุเรน
แล้วก็
แล้วก็มีอันนี้น่าจะลาดพร้าว
ลาดพร้าว คลองเปรม
แล้วก็เปรมอันเนี้ยเหนือใต้ก็มีลาดพร้าวกับคลองเปรม ตอนไอ้สายแสบออกตรงนี้ ประเวศอยู่อย่างเงี้ยดังนั้นหลักๆก็คือต้องอย่างนี้แหละก็ต้องออกไปแม่น้ำเจ้าพระยาให้ได้ครับแล้วก็มีอุโมงค์ ที่ซอยเชื่อมเป็นทางด่วนน้ำอุโมงค์ก็จะไปรับจากจุดที่มีความหนาแน่น
ค่ะ
อุโมงค์ปัจจุบันเรามีอยู่ 4 อุโมงค์19 กิโลเมตร
สี่ตัว บางซื่อ
แล้วก็ดูดน้ำได้ประมาณ200ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะปริมาณดูดน้ำทั้งกรุงเทพฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกเนี่ยต้อง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อุโมงค์เนี่ยรับได้ประมาณ200ลูกบาศก์เมตรประมาณ 10% เอง นั้นเรื่องคลองยังสำคัญมากเลยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูเรื่องปั๊มน้ำที่ออกจากคลองเรื่องการขุดลอกคูคลอง
ค่ะ
ครับ โอเค
อธิบายเพิ่มเติมนิดสีฟ้าเนี่ยคืออยู่ในอิทธิพลของสถานีสูบน้ำริมแม่น้ำ
โอเค
สติ๊กสีฟ้าพวกนี้อุโมงค์เนี่ยมันช่วยแค่สีนี้ก็คือสีเขียวอุโมงค์นี้คือนี้ค่ะมันเป็นแต่ละอิทธิพลของมัน
เป็นจุดหนาแน่นไง
ใช่ค่ะเป็นอิทธิพลของพื้นที่
ใช่แต่อุโมงค์เนี่ยถ้าคลองไม่ดีก็ไม่ได้เพราะมันต้องอาศัยน้ำในคลองไปที่อุโมงค์ถ้าเกิดคลองไม่สามารถเอาน้ำที่อุโมงค์ได้ก็จบ
ไม่มา ต้องสูบน้ำ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอ้เรื่องน้ำเหนือก็ยังไม่น่ากลัวมากเพราะน้ำเหนือที่ปล่อยมาตอนนี้มันประมาณ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เขื่อนชัยนาทของเราเนี่ยถ้าจะเทอเนี่ยต้อง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถูกป่ะ
ค่ะใช่
งั้นจริงแล้วตอนนี้ลงมา 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าก็มีสั่งการไปแล้วให้เสริมคันเพราะเวลาถ้าเกิดน้ำมาเยอะมันจะเทอไง นี่ไอ้คันกั้นน้ำเราเนี่ยมันอยู่ที่ระดับประมาณบวก3นะ บวก3นะ
ค่ะ
จะประมาณบวก3งั้นถ้าเกิดจะเทอถึงบวก3เนี่ยมันต้อง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปัจจุบันมาแค่1,000 เดียว ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงมาก
ใช่
แต่ต้องไปเสริมไอ้จุดฟันหลอนั้นไอ้ริมน้ำที่ฟันหลอนี่แหละก็จะเกิดน้ำท่วมมันนะ
มันเป็นเรียงกระสอบ
ได้เรียงกระสอบนั่นที่ไปดูเลย
ค่ะ
ให้เขตไปดู
ค่ะ
ไอ้น้ำท่วมกรุงเทพมีแค่4เรื่องเองน้ำเหนือน้ำทะเลหนุนน้ำท่าที่มาตามทุ่งรังสิตทุ่งเจ้าเจ็ดแล้วก็น้ำฝนในพื้นที่4อันนี่แหละ ก็จัดการให้ได้อย่างตอนที่เจอไปที่แล้วคือน้ำฝนในพื้นที่ อย่างเจอที่วัดคลองเตยนอกเป็นน้ำทะเลหนุนใช่ไหมอย่างปี54ส่วนหนึ่งก็มาจากน้ำท่าน้ำเหนือน้ำเหนือมาบางทีมันทะลุออกมาเป็นน้ำท่าเพราะว่าอย่างเขื่อนประตูน้ำมันพังมันก็ออกมาเป็นน้ำท่าที่มาตามทุ่งรังสิตอะไรอย่างเงี้ยนะ
น้ำท่าน้ำเหนือ
ก็มีแค่4น้ำเองครับ
จุดไหนที่ต้องไปเร่งเสริมบ้างอะคะ
นะ
ที่เมื่อกี้สั่งให้ไปเร่งเสริม
เร่งเสริมคันริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็อยู่ในแผนปฏิบัติการอยู่แล้วแต่ปีนี้ฝนมาเร็วหน่อย
ใช่ ค่ะ
อาจต้องขยับเวลาเข้าไปนิดนึงครับ
ค่ะ
โอเค
และที่ผ่านมาที่มันการระบายน้ำมันมีปัญหาเป็นเพราะว่าดีเรื่องขยะ ตามคลองหรือว่า
ขยะก็มีส่วนตัวอย่างเช่นมันจะเป็นเช่นแบบถ้ามีขยะมาถึงปุ๊บเครื่องดูดน้ำ ดูดขยะเข้าไปก็พังเลยถ้ามีหลายอย่างครั้งแล้วก็มีเครื่องดูดน้ำที่พังเพราะว่ามีเศษไม้เศษอะไรเข้าไป หรือไม่เวลาเราใช้วิธีเก็บขยะโดยเราใช้วิธีกองแล้วก็รอรถมาเก็บใช่ไหมกลางคืน 4 ทุ่มรถมาเก็บเงี้ยบางทีฝนตกหนักปุ๊บไปขยะที่กองในถุงดำมันก็ลงมาอุด ไอ้ท่อระบายน้ำเล็กๆอ่ะ แล้วนี่แล้วถุงใบเดียวเนี่ยอุดน้ำท่วมได้เลยนะเพราะว่ามันไปอุดตรงไอ้ฝาท่อพอดีหรือฝาท่อกลมๆที่มีระบายน้ำเนี่ยขยะไปอุดปุ๊บเนี่ยมันก็ลงไม่ได้แล้วมันเป็นปัญหาเส้นเลือดฝอยกับเส้นเลือดใหญ่คู่กันไอ้ทางทหารเองก็จะมาช่วยดูแล กรณีถ้าเกิดขยะเยอะก็จะเอาคนมาช่วยเดินด้วย เพราะว่ามันต้องดูให้ครบวงจรนี่ถามว่าเราตั้ง war room ก็มีคนบอกเฮ้ยทำไมไม่ทำ war room ทำไมต้องลงไปในพื้นที่ก็บอกว่า war room มีประจำอยู่แล้วครับ war room แต่ว่า war room มันจะเห็นภาพใหญ่ เมื่อเราอยู่ใน war room ที่ดินแดงเนี่ยเห็นเลยว่าถนนน้ำท่วมหลักเท่าไหร่ แต่ไม่เห็นเลยว่าไอ้รามคำแหงไอ้ลาดพร้าว64ท่วมว่าอันนั้นเป็นพื้นที่เส้นเลือดฝอยไงงั้นใน war room จะเห็นถนน main รู้ว่าน้ำ main เท่าไหร่แต่พื้นที่ย่อยๆเนี่ยต้องอาศัยข้อมูลจากในพื้นที่ นะต้องเขตแจ้งมาเราต้องลงไปดูปัญหางั้นบางทีการลงพื้นที่ สำคัญนะอย่างถามว่าใน war room เราไม่เคยคิดเรื่องการขนส่งคนเลยไม่มีพูดเรื่องขนส่งคน แต่ว่าพอเราลงไปในพื้นที่เห็นเลยว่าเฮ้ยเที่ยงคืนคนกลับบ้านไม่ได้ก็ต้องสั่งให้ เทศกิจเอารถออกมารับคนอาจารย์ผมว่าต้องประกอบกันนะครับก็ มีหลายท่านแนะนำว่าขอบคุณนะผมว่าก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะแต่ว่าจะบอกว่า strategy เรามี war room เรามีพร้อมแต่มันจะไม่ครบสมบูรณ์หรอกมันต้องมีลงไปในพื้นที่ไปเห็นหน้างานไปให้กำลังใจคนปฏิบัติหน้าที่ด้วย ไปดูปัญหาประชาชนน่ะแล้วสุดท้ายก็ค่อยพัฒนาแผนให้มันละเอียดขึ้นนะตอนนี้ก็สั่งให้ทางสำนักระบายน้ำเอาข้อมูลจุดต่างๆมาพลอตแผนที่รวมละ ก็จะเห็นทั้งถนนหลัก หมู่บ้านย่อยๆก็จะเห็นภาพรวมแล้วว่าตรงไหนมีปัญหาอะไรบ้างครับ
นอกจากขยะมีปัญหาอะไรอีกไหมคะที่ทำให้น้ำระบายไม่ทัน
ก็ท่อไม่ได้ลอกไง ท่อลอกจะไม่เสร็จใช่ไหมปัญหาท่อเล็กไปปัญหาปั๊มสูบปั๊มน้ำไม่พอปัญหาบางทีฝนตกเป็นหย่อมๆเพราะว่าปรากฏการณ์โลกร้อนเนี่ยฝนมันจะตกเป็นหย่อมๆเช่นคราวที่แล้วตกที่พัฒนา180 มิลที่เดียวเลย อนาคตต้องมีปั๊มที่แบบเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น เอาไปเสริมจุดที่มีปัญหาไงเพราะฉะนั้นก็ปรับ strategy ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของน้ำด้วย ครับแล้วก็ที่หาความร่วมมือเพราะว่าทุกหน่วยมีกำลังเหลือทหารท่านก็ กรุณาท่านนายกก็กรุณามากก็ผมว่าดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอาส่วนที่มีเหลือมาช่วยกันนะแล้วมันก็จะแก้ปัญหาได้ครับ
ก็คือหลังจากนี้อาจารย์ยังจะคงลงพื้นที่เวลาน้ำตกให้ฝนตกหนัก
ใช่เพราะว่า
ใช่ไหมคะ
ผมลงกลางคืนผมไม่เคยลงกลางวันนะกลางคืนคือไม่ได้ประชุมหรอกประชุมเสร็จแล้วกลางวันกลางคืนก็ลงไปดูพื้นที่หาข้อเท็จจริง เราลงเพื่อกระตุ้นให้ทุกคนทำงานให้ลงพื้นที่ หรืออย่างนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ต้องนั่งเพราะว่ามันรถเก๋งไปไม่ได้อะน้ำมันท่วมมอเตอร์ไซค์มันก็เข้าถึงพื้นที่ได้เร็วกว่าไม่ได้นั่งไปแบบไป ไปโชว์อะไรนะนั่งเพื่อเข้าถึงพื้นที่ได้เร็วกระตุ้นให้กำลังใจประชาชนให้กำลังใจคนทำงานมันก็เป็นสไตล์การทำงานผมนะครับแต่ก็น้อมรับความเห็นนะที่บอกว่าเรื่องต้องมี war room อะไรเราก็จัดทำ war room ก็เอาความเห็นทุกคนนะมาพัฒนาให้ดีขึ้นนะก็ขอบคุณมากที่ช่วยติชมมาครับ
ค่ะแล้วตอนนี้คือเราจะมีมาตรการในการแก้ปัญหาน้ำท่วมยังไงหรือป้องกันยังไงให้มันระบายน้ำได้เร็วขึ้นไม่เหมือนกับช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่โห
คือที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันปัญหาคือฝนมันตกหนักจริงนะแต่เราก็ดูจุดอ่อนแล้วก็พยายามทะลวงเนี่ยเรื่องคลองเรื่องอะไรเงี้ย ก็แต่เรื่องถามว่าพร่องน้ำไหมเราพร่องเต็มที่อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคลองมันตื้นเขินเนี่ยมันก็พร่องได้แค่ระดับหนึ่งถูกป่ะเพราะว่ามันก็มาเจอท้องคลองแล้วมันก็พร่องมากไม่ได้มันก็คือต้องพยายามลอกคลองซึ่งเราก็ลอกมาเป็นเดือนแล้วนะ ไอ้คลองลาดพร้าวเราก็ลุยเอาเครื่องจักรทำอันนี้คงได้เยอะขึ้นที่ทหารมาช่วย โอเคขอบคุณนะจ๊ะ
เอาละครับก็วันนี้ได้รับความร่วมมือจากแม่ทัพภาคที่1นะครับคุณผู้ชม ก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการ
เอ้านี่ไม่ใช่สัมภาษณ์ส่วนกลางเหรอเอ้าโหพูดตั้งนานเป็นคุ้มเป็นแควเลย
ช่วยกัน
อะไรมาหลอกผมพูดเหรอเนี่ย ท่านลองมายังเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปต่ออีกสถานีหนึ่งนะฮะและเดี๋ยวช่วงนี้ เราพักกันสักครู่เดียวนะครับ
ใช่ครับแม่
นี่ก็จะเป็น
วันนี้ก็
แถลงการอย่างแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชม
กรุงเทพมหานครนะครับก็ได้รับความกรุณาจากทางกองทัพบกท่านนายกได้สั่งการให้ทหารมาช่วยดูแลประชาชนเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมครับที่ท่านรองแม่ทัพก็ได้ดูแล การประสานงานในรายละเอียดครับและกิจกรรมที่ทางทหารจะช่วยก็มีอยู่4เรื่องหลักๆนะเรื่องแรกคือการดูแลขยะตามสถานีสูบน้ำหลักเช่นอาจจะเป็นตัวอุโมงค์พระรามเก้าที่เชื่อมระหว่างแสนแสบกับลาดพร้าวหรือว่าเป็นที่อุโมงค์ระบายน้ำที่พระโขนงซึ่งบางทีมีขยะชิ้นใหญ่มาติดทำให้การระบายน้ำมันช้าลงนั่นอันที่หนึ่งที่สองก็คืออาจจะเป็นขยะที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆเพราะว่าเวลาฝนตกหนักมันมีขยะที่วางอยู่ริมถนนมันก็จะกระจายออกมาแล้วก็ไปอุดตามเส้นเลือดฝอยต่างๆนี่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีความร่วมมือก็จะประสานทางทหารถ้ามีกำลังพลมาช่วยดูแลขยะในพื้นที่ก็ทำให้น้ำมันไหลลง ได้เร็วขึ้น อันที่สามก็เป็นการขุดลอกคลองเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราได้ดำเนินการขุดลอกคลองมาเดือนนึงแล้วของกทมแต่ว่าเรามีทรัพยากรจำกัดถ้าถามว่าคลองหลักๆของเราคือคลองลาดพร้าวแล้วที่คือตัวต้องเอาน้ำจากภาคเหนือลงมาที่อุโมงค์คลองแสนแสบก็จะมีความตื้นเขินอยู่ประมาณ-2มันต้องขุดให้ได้มากกว่านี้เพื่อให้น้ำสามารถไหลได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำหน้าที่เป็นแก้มลิงด้วยทางทหารก็จะส่งเรือมาเมื่อเช้าได้มีการกำหนดจุดไปแล้วว่าทหารจะทำแนวเส้นพหลโยธินตรงวัดบางบัวนะขึ้นเหนือ ทางทหารรับผิดชอบไปส่วนลงมาทางใต้เนี่ยทางกทมจะดำเนินการขุดลอกนะครับและเรื่องที่สี่คือเรื่องกรณีถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆอ่ะเกิดแบบน้ำท่วมเหมือนเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ท่วมขังประชาชนเดินทางลำบากเนี่ยทางทหารก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเรื่อง รถช่วยขนคนนะครับเพราะว่าอย่างวันนั้นเนี่ยปัญหาที่เราพบตอนเราลงหน้างานเนี่ยก็คือว่า ประชาชนกลับบ้านไม่ได้รถเมล์เองก็ขาดระยะเพราะรถเมล์ก็ตายเดินทางยากในซอยเองก็เข้าลำบากเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้ ก็มีประชาชนตกค้างอยู่เยอะ ก็ทางทหารเองก็จะมาช่วยประสานงานตรงนี้เอา อุปกรณ์ที่ดีมาช่วย แล้วก็ แม่ทัพก็ได้กรุณาส่งเสหนึ่งท่านมาประจำที่ศูนย์บัญชาการน้ำท่วมแล้ว และการประสานงานมันสะดวกราบรื่นมากขึ้นก็ดีผมคิดว่าเป็นการประสานกำลังกันนะแล้วก็คิดว่าคงมีหน่วยงานอื่นที่มาช่วยด้วยทั้งตำรวจจราจรทั้งหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในการอำนวยความสะดวกประชาชนนะครับก็คิดว่าน่าจะทำให้ปัญหาต่างๆถ้าเกิดขึ้นอีกก็จะได้บรรเทาลงครับ เดี๋ยวท่านรองแม่ทัพเสริมหน่อยนะครับ
และนี่ก็คือรองแม่ทัพภาคที่1ครับคุณผู้ชม
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครครับท่าน สื่อมวลชนนะครับ ก็ กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่1นะครับซึ่งเป็นนโยบายของท่าน ผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่1นะครับ ที่จะให้หน่วยทหารที่อยู่ในพื้นที่นั้นให้การสนับสนุนกับ กรุงเทพมหานครนะครับเพราะเรามีกำลังทหารในพื้นที่ หน่วยของเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนในเรื่องของกำลังในเรื่องของเครื่องมือ ตามศักยภาพตามขีดความสามารถนะครับ ยินดีครับพร้อมที่จะทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครครับ สำหรับในเรื่องของในภาพรวมนั้นก็เราก็พยายามทำทุก เรื่องนะครับหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรืออำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรนะครับการ ช่วยเหลือ อุทกภัยต่างๆครับก็ยินดีนะครับขอบคุณครับ
ก็นี่เป็นความร่วมมือแรกนะฮะที่
มีคำถามไหมครับพวกเรา
ไม่ใช่แรกแบบนั้นนะแต่หมายถึงว่า ก็เป็นการร่วมมือ กับแม่ทัพ ภาคที่1นะฮะ
ตัวสถานีสูบน้ำพระโขนงก็คือตรงปลายนะจะมีสองส่วนที่เป็นระบบปั๊มปกติซึ่งตรงส่วนนอกให้เราเมื่อ3 ปีแล้วนะครับจุได้ประมาณ155ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ตัวนึงคืออุโมงค์ส่งน้ำเป็นคือเอาน้ำอุโมงค์ออกน้ำ60ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสองตัวรวมกันคือ215ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปัญหาถ้าที่อุโมงค์เลยที่ตรงปลายทางคือขยะที่มาติดตรงตะแกรงนะตรงตะแกรงของปั๊มน้ำปกติเขาต้องเคลียร์ขยะทิ้งก่อนตรงนั้นถูกไหมครับ ส่วนในตัวอุโมงค์เนี่ยตรงนั้นไม่มีขยะเพราะขยะมันเข้าตรงพระรามเก้านั้นขยะของอุโมงค์เนี่ยต้องมาดักที่จุดที่ลาดพร้าวปากกระแสแสบตรงพระรามเก้าเพราะเป็นจุดที่เทน้ำเข้าอุโมงค์นั้นขยะก็จะมีสองจุดจุดหนึ่งของอุโมงค์อยู่ที่พระรามเก้าจุดของเครื่องสูบน้ำที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ลงคลองพระโขนงอันนั้นอยู่ที่ปากทางนั้นต้องดูแลขยะทั้งสองจุดเพราะไม่งั้นเนี่ยมันอุดตันแล้วเครื่องเดินได้แล้วก็ต้องดูแลให้ปั๊มเดินได้ตลอดให้มันเป็นปั๊มไฟฟ้าอยู่นะหรือปั๊ม ไฟฟ้ามันมีสองสาย คือข้อดีอย่างที่ปั๊มที่พระโขนงมาจากไฟสองแหล่งถ้าไฟดับแหล่งหนึ่งแหล่งหนึ่งก็ยังทำงานได้ที่ปั๊ม ไม่ได้ตัว 40 กว่าตัว คือปั๊มไอ้ส่วนที่เป็นปั๊มปกติมี45ตัวปั๊มอุโมงค์มี6ตัวก็ทำงาน 100% มันนับเป็นตัวท้ายส่วนไอ้45ตัวเนี่ยก็ต้องดูแลให้มันทำงานได้เต็มที่
ตอนนี้ปริมาณขยะที่เราดักได้ในแต่ละวันมีประมาณเท่าไหร่อะคะ
ถ้าจุดนี้ประมาณ5ตัน5ตันต่อวัน แต่เราก็กลัวขยะชิ้นใหญ่นะอย่างเมื่อ2 วันก่อนเราก็เจอโซฟาที่อุโมงค์ที่นอนที่ในอุโมงค์ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับอย่าทิ้งมานะขยะชิ้นใหญ่เรามีนัดเก็บก็ได้หรือไม่ก็เอาไปรียูสไปบริจาคให้มูลที่ต่าง
แล้วเรื่องของการอุปสรรคการระบายน้ำนอกจากขยะชิ้นใหญ่อะค่ะชาวบ้านในคลองก็อาจจะเป็นปัญหาตอนนี้เราได้มีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติม
ผมคิดว่าก็คือต้องพยายามอย่าให้ขยะลงไปในคลองอ่ะรวมทั้งบนถนนด้วยนะถ้ามีแล้วขยะที่เราวางไว้รอเก็บถ้าเห็นฝนตกมาเก็บเข้าบ้านไปก่อนได้ไหมคือไม่งั้นเดี๋ยวพอฝนตกมาปุ๊บถุงขยะที่รอเก็บกลายเป็นอุปสรรคที่ไปอุดไอ้ท่อระบายน้ำเล็กๆน้อยๆอ่ะเราเห็นหลายจุดที่ท่วมเลยอย่างที่ไปประชาสุขเนี่ยก็ติดเพราะว่าขยะนี่แหละมาอุดท่อเล็กๆเห็นไหมถุงใบเดียวก็ทำให้น้ำท่วมได้นะแล้วมาอุดตรงจุดสำคัญ แล้วก็ต้องช่วยดูช่วยกันดูแลหน้าบ้านด้วยนะว่าอย่าให้มีขยะทิ้งถ้าฝนตกอาจจะช่วยเก็บก่อนได้ไหมแล้วรอรถขยะมาก็เอาให้เขา ว่านี่คือตัวเล็กๆแต่ว่ามีผลกระทบค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็ผมว่าก็คือเรื่องขยะเรื่อง นี่เป็นตัวหลักนะครับที่ทำให้มีปัญหา โอเคนะครับ ได้ครับขอบคุณนะครับทุกคน
แล้วก็ใครร่วมมือด้วยก็ขอบคุณทุกภาคส่วนฮะที่ ร่วมมือกันเพื่อช่วยคนกรุงเทพมหานคร นะฮะไม่ใช่แค่เพียงกรุงเทพแต่ร่วมมือกันเพื่อพัฒนาประเทศเป็นสิ่งที่ดีมากฮะ ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับ
รองแม่ทัพภาคที่ 1 เกี่ยวกับในเรื่องของน้ำท่วมอาจารย์นะฮะได้สัมภาษณ์กันไปว่าปัญหาน้ำท่วม ในกรุงเทพมหานครมีทั้งหมด 4 ปัญหาหลักท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องน้ำดินสูงน้ำฝน แล้วก็นะครับในเรื่องของ
และช่วงนี้ก็นาทีทอง ต้องลุยเลยนะ วันนี้ต้องลุยเต็มที่เลย แล้วก็มีแผนอยู่นะ มันจะกระทบถึงภาคเหนือเลยไหมน้ำที่ปล่อยมา น้ำเหนือก็เยอะใช่ไหม ทันกับยูเฟก เดี๋ยวต้องรีบเสริมคันก่อนนะ ไปตรวจคันกันหน่อยดิ ถ้าจะมีฟันหลอ ฟันหลอเนี่ย ได้ครับได้ ได้ครับได้ ไปไงไปรถทหารเหรอ
มีรถค่ะโหวันนี้แต่งตัวไม่หล่อ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ผู้ว่าคะสวัสดีค่ะหนูวัฒนาไง
เราอยู่ข้างในนี่นะสบายดีนะ สบายดีนะน้ำท่วมเปล่า
เมื่อกี้
ดีเลย โอเค เดี๋ยววันหลังไม่ไปหานะ
อย่าลืมนะ
ไม่ลืมจ้ะได้จ้ะได้จ้ะได้ไปหาสบายดีนะ โอเคที่รักกันที่กันที่กัน คิดถึงนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวบอกเอ๊ะผู้ว่าไม่มาหา
เดี๋ยวไป
อย่าลืมนะ
ว่าไปที่
ใช่เนี่ยเดี๋ยวผู้ว่าขึ้นรถไป
เพราะคุณกรมบึงพระรามเก้าใช่ไหม
ที่ผู้ว่า
ได้มาเดินไปเดินไปยาวเลย ไปสวย นะ ไปเยอะ
รถไฟ เราจะไปรถคันไหนครับพี่
นี่ก็เดี๋ยวเราขับรถตาม
โอเคครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวขออนุญาต ขับรถยนต์ หน่อยนะฮะ